สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ห่างหายจากการ ปลูกต้นไม้เป็นนานเลยนะครับ เพราะว่า ตามสภาพครับที่บ้าน น้ำชีทะลักเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วงกิจกรรมปิดเทอมก็กลับต่างจังหวัด ไปสูบน้ำออกจากสระ เลี้ยงปลานะครับ ซึ่งเป็นของเพื่อนของพ่อผมเองนะครับ ก็คือเสื้อส้มคนนี้นะครับ เป็นเพื่อนเป็นพ่อผมเอง แล้วก็ ต้องสูบเอาปลาเนี่ย หนีน้ำนะครับ ว่าเอาไปไว้กินกัน เดี๋ยวไม่งั้นถ้าน้ำมา ปลาก็จะออกไปหมดเลยนะครับ แต่ก็ ช่วงถ่ายคลิปก็อยู่ช่วงเดือน ต้นเดือนตุลานะครับ กลางๆเดือนตุลาก็ ตอนนี้พฤศจิกาก็ตอนนี้น้ำท่วมไปแล้ว เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของสระเองนะครับ เพื่อนของคุณพ่อนะครับ จะลงอันนี้เป็นปลาปลาช่อน ปลาช่อนหลงเข้ามาในสระ สระตัวนี้น่าจะเลี้ยงปลาดุกไว้ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็มีปลานิลบ้าง แล้วก็ ตระกูลปลาขาวปลา ตะเพียน กางเกงส้มนี่ก็น้องชายผมเองนะครับ วันหยุดยาวก็ได้กลับมา เจอกันบ้างนะครับ
เนี่ย คือว่ามีปลา
ไงมันก็ดีไหมเอาแต่กล้าก็ได้เลย มันน้อยโพดเนาะมันออกเหมือน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
หลังจาก สูบน้ำ ที่บ้านแล้วนะครับ ก็ก่อนเปิดเทอม น้าได้มีการต่อเติมบ้านนะครับ แล้วก็มีช่างเข้ามาก็ ก็เลยมาเยี่ยม สักหน่อยนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีก็ พอดีน้ามีคิวฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะครับ ที่สถานีกลางบางซื่อก็ถือโอกาสนี้ ถ่ายวิดีโอ ดูภาพบรรยากาศภายในสถานีกลางบางซื่อนะครับ สถานีกลางบางซื่อเห็นว่าถูกพัฒนาขึ้นเพราะว่าสถานีเดิมนะครับ หรือสถานีกรุงเทพหัวลำโพงมีขนาดพื้นที่เล็กเกินไปนะครับ สถานีหัวลำโพงมีพื้นที่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ แต่สถานีกลางบางซื่อมีพื้นที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่เลยนะครับ ส่วนสถานีกลางบางซื่อก็พัฒนาตามจุด ประสงค์ที่ว่า
It sound right, boy.
รองรับผู้โดยสารมากขึ้น แล้วก็เป็นย่านธุรกิจแห่งใหม่ด้วยนะครับ ก็เดินเข้าหาห้องน้ำเป็นปกติครับ แล้วก็เดินทางกลับจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเตรียมการเปิดเทอมนะครับ ก็เป็นช่วงวันหยุดที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้หรือทำอะไรเกี่ยวกับสวนเลยนะครับ จากนี้ก็คงจะมีวิดีโอเกี่ยวกับต้นไม้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ